บทนำ เมื่อเจ็ดปีก่อน เถียนชีเด็กสาววัยเพียงสิบเอ็ดปี อาศัยช่องโหว่ของกฎระเบียบในวังหลวง ปลอมตัวเข้าเป็นขันที โดยเหตุผลบางประการที่ไม่สามารถบอกผู้ใดได้ เคยมีโอกาสได้รับใช้สนมขั้นเหมยเหลินหนึ่งคนไฉเหลินอีกหนึ่งคน ทั้งสองล้วนเป็นหญิงงามที่ฮ่องเต้ทรงโปรดปราน แต่ทั้งสองคนกลับเสียชีวิต หลังจากเถียนชีเข้าไปรับใช้ได้เพียงไม่ถึงเดือน ต้องต่อสู้แข่งขันกับขันทีนับหมื่นนับพันในวังหลวง ใช้เงินเก็บกว่าครึ่ง เพื่อติดสินบนซื้อตำแหน่งจนได้เป็นขันทีขั้นห้าเต็ม แย่งชิงจนได้เป็นขันทีข้างกาย ของช่างเจ้าอีพระสนมคนโปรดของฮ่องเต้ ตั้งใจทำงานเก็บเงิน หวังรางวัลเล็กๆน้อยๆจากนายหญิงเพื่อวันหนึ่งจะได้นำเงินออกไปใช้ชีวิตภายนอกวัง มีกิจจากการเลี้ยงปากท้องตนเอง ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ความลับที่นางเป็นสตรีจะถูกผู้อื่นร่วงรู้เมื่อใด แต่โชคชะตาเล่นตลก เสียเงินซื้อตำแหน่งไปมากมาย จุดธูปขอพรไปก็ไม่น้อย สุดท้ายชงเจ้าอีที่เถียนชีเพิ่งเข้าไปรับใช้ได้เพียงครึ่งเดือน ก็ยังมาตายจากไปอีก ไหนเลยจะรู้ว่าเคราะห์ร้ายยังไม่จบแค่นั้น นางอาสารับหน้าที่เฝ้าโลงศพ ร้องไห้ฟูมฟายน้ำตาแทบเป็นสายเลือด กระทั่งฮ่องเต้มายืนข้างกายก็ยังไม่รู้ตัว จี้เหิง โอรสสวรรค์ผู้สูญเสียสนมคนโปรด และโอรสที่ไม่ได้ลืมตาดูโลกไปในวันเดียวกัน ตั้งใจจะมายืนไว้อาลัยเสียหน่อย แต่กลับถูกขันทีที่ร้องไห้จนตาบวมปูดเป็นคางคก คว้าเอาชายเสื้อคลุมไปเช็ดน้ำมูก เง็กเซียนฮ่องเต้ ท่านกลั่นแกล้งข้าใช่หรือไม่ บทที่หนึ่ง รัชศกจิ้งหลง ปีที่สี่ เดือนสองวันที่สาม เป็นวันที่ชีวิตหน้าที่การงานของเทียนชีมีความพิเศษเป็นอย่างมาก วันนี้เป็นวันครบรอบเจ็ดปีที่ได้เข้ามาเป็นขันที เมื่อเจ็ดปีก่อนในวันเดียวกันนี้ เถียนชีมีอายุเพียงสิบเอ็ดปีเท่านั้น เนื่องจากเหตุผลบางประการที่ไม่สามารถบอกใครได้ ทำให้นางอาศัยช่องโหว่ของกฎระเบียบในวังหลวง ปลอมตัวเข้ามาเป็นขันที ผ่านไปสองปีเมื่อฮ่องเต้องค์ก่อนสวรรคต ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์และเปลี่ยนปีรัชศกจิ้งหลง จบจนถึงปัจจุบัน เถียนชียังจำเหตุการณ์แสนโกลาหล ตอนที่ฮ่องเต้องค์ก่อนสวรรคตได้เป็นอย่างดี ตอนนั้นนางเป็นเพียงขันทีต่ำต้อยที่ไม่มีใครรู้จัก สวมชุดไว้ทุกข์ ร้องไห้ติดต่อกันอยู่หลายวัน หัวหน้าของนางจึงพาตัวไปร้องไห้คร่ำครวญเพื่อแสดงความโศกเศร้าเสียใจ อยู่ที่หน้าสถานที่ตั้งพระบรมศพ จนถึงตอนนี้นางก็ยังคงเป็นขันทีต่ำต้อยที่ไม่มีใครรู้จัก ยังคงสวมชุดไว้ทุกข์ และยังร้องไห้อย่างเศร้าโศกเสียใจเหมือนเดิม และครั้งนี้เป็นความเศร้าโศกเสียใจที่ออกมาจากใจของนางจริงๆ เศร้าจะตายอยู่แล้ว ร่างไร้วิญญาณที่อยู่เบื้องหน้านางในยามนี้ ก็คือสนมซ่งเจ้าอี ซึ่งมีฐานะเป็นเจ้านายของเทียนชีได้เพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น เมื่อครึ่งเดือนก่อนเทียนชีได้ใช้ความพยายามอย่างหนักทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มารับใช้อยู่ข้างกายซ่งเจ้าอี ไม่ว่าจะเป็นการขอร้อง ใช้เงินติดสินบนนางก็ทำทั้งสิ้น อย่าได้ดูถูกเจ้าอีที่เป็นเพียงสนมขั้นที่สี่เพราะแท้จริงแล้ว นางมีวันคืนที่สดใสรออยู่ แรกเริ่มเป็นเพียงชายเรือนเล็กๆคนหนึ่ง แต่เข้าวังถวายตัวได้ไม่ถึงครึ่งปี ก็ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้อย่างยิ่งยวด ต่อมานางได้ตั้งครรภ์มังกรขึ้นฮ่องเต้ทรงปลื้มปิติ จนถึงขั้นขนาดเลือดให้เป็นชาวอี ขอเพียงนางให้กำเนิดเลือดเนื้อเชื้อไขของโอรสสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ย่อมได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นอีกแน่นอน อย่างน้อยๆต้องได้เป็นสนมขั้นเฟย ใครๆก็รู้ว่าต้องแย่งชิงเสี่ยงดวง ดังนั้นตำแหน่งข้างกายของซงเจียวอี จึงเป็นที่หมายปรอง ก่อนหน้านี้เทียนชีทำตำแหน่งเป็นขันทีในหน่วยทะเบียนขั้นหก นางใช้เงินที่เก็บสะสมมากกว่าครึ่งแลกกับตำแหน่งผู้ช่วยขันทีตรวจระเบียบ แม้ไม่ใช่ตำแหน่งสลักสำคัญอันใด แต่ก็เป็นถึงขันทีขั้นห้าเต็ม เมื่อได้หมวกขันห้าเต็มมาแล้ว ก็มีคุณสมบัติเข้ารับใช้ซ่งเจ้าอีที่เดือนเทียนเซิง และนางก็ได้จังหวะพอดี เพราะขันทีคนสนิทของซ่งเจ้าอีทำเรื่องเลวร้ายบางอย่าง จึงถูกขับไล่ออกไป ขันทีเทียนจึงกลายเป็นที่อิจฉาริษยาของคนจำนวนนับไม่ถ้วน ขันทีเทียนหน้าตาดี ปากหวานช่างเจรจา นอกจากนี้ยังเฉลียวฉลาดมีไหวพริบ จึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบของซ่งเจ้าอีเป็นอย่างมาก ใช้เวลาเพียงครึ่งเดือน นายบ่าวคู่นี้ก็สนิทสนม รู้ใจกันอย่างรวดเร็ว ซ่งเจ้าอียอมรับเทียนชีเป็นขุมกำลังสำคัญของนางเรียบร้อยแล้ว วันคืนที่สดใสรออยู่ข้างหน้า แต่ใครจะคาดคิดว่าซ่งเจ้าอีจะเสียชีวิตในขณะให้กำเนิดบุตร ไม่เพียงแต่ผู้เป็นมารดาจะเสียชีวิต แม้แต่บุตรชายของนางก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน ร่างอ้วนท้วมขององค์ชายน้อยที่น่าสงสาร ไหลลมหายใจ ก่อนจะถูกอุ้มออกจากห้องเสียก่อน เทียนชีร้องไห้จนแทบขาดใจ เงินสองร้อยกว่าตำลึง รวมทั้งธูปที่จุดไหว้ขอพร จากท่านปู่ท่านย่าอีกไม่รู้กี่ดอก เง็กเซียนฮ่องเต้ นี่ท่านหลอกลวงให้ข้าตกหลุมพรางใช่หรือไม่ แน่นอนว่าความสงสารที่นางมีต่อซ่งเจ้าอีเป็นความจริง พอถึงอย่างไรนายหญิงก็ดีต่อนางอยู่ไม่น้อย เมื่อกล่าวถึงนายหญิงท่านนี้ เถียนชีก็อดนึกถึงนายหญิงสองคนก่อนของตนขึ้นมาไม่ได้ นางเคยรับใช้เหมยเหลินหนึ่งคน ชายเหลินหนึ่งคน อีกทั้งสองคนต่างเป็นหญิงงามที่ถูกพระทัยฮ่องเต้ แต่น่าเสียดายที่นายหญิงทั้งสองคนล้วนเสียชีวิตลงภายในหนึ่งเดือน หลังจากที่รับเถียนชีเข้ามาทำงาน แล้วกลับมาดูร่างที่อยู่ตรงหน้านี้สิ บิดาเจ้าเถิด เรือนเทียนเซิงเป็นสถานที่ที่ซ่งเจ้าอีเคยพักอาศัย หลังจากเสียชีวิตโลงศพของนางจึงถูกนำมาตั้งเอาไว้ที่นี่ซ่งเจ้าอีอายุยังน้อย และไม่มีทายาท บุตรชายเพียงคนเดียว ก็นอนไร้ลมหายใจอยู่ในอ้อมกอดของนาง ทำให้ไม่มีบ่าวรับใช้คนใด กล้ามาเฝ้าศพในเวลากลางคืน และเนื่องจากตำแหน่งของนางไม่นับว่าสูงนัก จึงไม่สามารถให้โอรสของฮ่องเต้มาเฝ้าได้ ดังนั้นจึงต้องให้ขันทีมารับหน้าที่แทน เทียนชีแสดงความกล้าหาญด้วยการอาสารับหน้าที่เฝ้าโลงศพด้วยตนเอง ถึงอย่างไรนั้นก็มีตำแหน่งสูงสุดในเรือนเทียนเซิง ทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากซ่งเจาอีที่สุดอีกด้วย การเฝ้าโลงศพให้นายหญิง จึงเป็นเรื่องสมควรที่จะทำ การเฝ้าโลงศพเพียงลำพังในคืนฤดูใบไม้ผลิที่อากาศยังคงหนาวเหน็บ เป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าพิสมัยเลยแม้แต่น้อย อาจเป็นเพราะเง็กเซียนฮ่องเต้รู้สึกว่าซ่งเจาอีตายอย่างน่าเวทนา อากาศโดยรอบจึงเยือกเย็นจนทำให้นิ้วมือแข็งจนแทบกลายเป็นไม้ เวลานี้เข้าสู่ช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิแล้ว ไฟในกระถางสำหรับจุดให้ความอบอุ่น เกือบจะมอดดับไปแล้ว เทียนชีก็ไม่อยากรบกวนคนอื่น ให้มาจุดไฟให้อีก แต่กองเถ้ากระดาษในกระถางที่ใช้สำหรับเผากระดาษก็ไม่สามารถให้ความอบอุ่นได้เพียงพอ นางจึงทำได้เพียงนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้น ถูมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันอย่างขมักเขม้น ลมหนาวจากด้านนอกที่พัดเข้ามาทำให้นางหดคอด้วยความหนาวเย็น นางยังอยากจะร้องไห้อีก เงินที่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาเจ็ดปี ถูกใช้ไปกับการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่ง น่าเสียดายที่นางวิ่งเต้นเสร็จหนึ่งคนก็เสียชีวิตหนึ่งคน เสียคนหนึ่งผ่านไปไม่นานก็เสียอีกคนหนึ่ง จากนั้นก็มาเสียอีกคนหนึ่ง ชีวิตช่างลำบาก ชีวิตช่างเหนื่อยยาก ชีวิตช่างพังทลาย เถียนชีรู้สึกว่าไร้เรี่ยวแรง พอถูกโชคชะตาเล่นตลก ดังนั้นการร้องไห้ปานฟ้าถล่มจึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง น้ำตาที่ไหลพลั่งพลูทำให้ภาพเบื้องหน้าพร่ามัว นางหลับตาลงแล้วปล่อยโฮออกมาสุดเสียง ถึงอย่างไรที่นี่ก็มีเพียงแค่นางคนเดียว ไม่จำเป็นต้องสมรวมและรักษามารยาทอีกต่อไป หากมีคนถามหรือต่อว่านาง นางก็สามารถแก้ตัวได้ว่านางเสียใจจนเกินจะควบคุมตนเองได้ หลังจากร้องไห้อยู่ครู่หนึ่งก็ใช้มือควานไปที่พื้นข้างตัว เมื่อควานพบผ้าเช็ดหน้าก็หยิบขึ้นมาเช็ดน้ำตา เช็ดเสร็จก็โยนกลับไปที่เดิม จากนั้นก็ร้องไห้ต่อ ห้องโถงซึ่งเป็นสถานที่สำหรับวางโลงศพหนาวเย็นและเงียบสงบ มีผ้าขาวขึงเอาไว้ทั้งสี่ทิศ ประตูก็เปิดออกจนสุดบาน เมื่อมีลมพัด ผ้าขาวก็ปลิวไสว แสงสว่างของเปลวเทียนไหวระริก ราวกับกำลังต้อนรับการกลับมาของวิญญาณผู้ล่วงลับ ภายในห้องโถงตั้งโลงศพมีคนผู้หนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้น แผ่นหลังบอบบาง หลังและเอวค้อมลง ราวกับไร้เรี่ยวแรง บ่าลู่ไหล่ตก และสั่นเทา ดูห่อเหี่ยวยิ่งนัก ทั่วทั้งห้องโถง มีเสียงร้องไห้โหยหวนของคนผู้นี้ดังไปทั่ว นายหญิง เหตุใดท่านต้องตายด้วย นายหญิง เสียงนั้นหยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงสูดน้ำมูกดังขึ้น จากนั้นเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นมาอีก ท่านตายแล้ว ข้าจะทำอย่างไรเล่า นี่คือภาพที่จี้เหิงได้เห็นเมื่อเดินเข้ามาในห้องโถงตั้งโลงศพ เมื่อได้ยินเสียงร่ำไห้สีหน้าก็พลันหม่นหมองเมื่อวานคือเดือนสองวันที่สองฤกษ์มังกรผงาดซึ่งถือว่าเป็นวันมงคลเมื่อได้ยินว่าซ่งเจาอีกำลังคลอดลูกตอนแรกก็คิดว่าจะได้รับข่าวดีว่าปลอดภัยทั้งแม่และลูก แต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะกลายเป็นสองชีวิตที่สูญเสียไปเขารออยู่นอกห้องคลอดทั้งวันตั้งแต่ดวงตะวันขึ้นจนดวงตะวันตก เมื่อได้ยินว่าไม่สามารถรักษาชีวิตของสองแม่ลูกเอาไว้ได้ก็แทบไม่เชื่อหูตนเองเมื่อลุกขึ้นยืนร่างก็เซถลาเหล่าขันทีต่างรีบเข้ามาประคองเพื่อพากลับไปยังตำแหน่งเฉียนชิงทันทีท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้ดูใจซ่งเจาอีเป็นครั้งสุดท้ายตอนกลางวันจี้เหิงได้มาดูซ่งเจาอีแล้วครั้งหนึ่งแต่คืนนี้เขาไม่มีอารมณ์จะพลิกป้ายถวายงานในตำแหน่งเฉียนชิงก็หนาวเหน็บและอ้างว้างจึงตัดสินใจออกมาเดินเล่นและเดินมายังเรือนเทียนเซิงโดยไม่รู้ตัวเมื่อขันทีที่เฝ้ายามอยู่ด้านนอกเรือนเทียนเซิงเห็นจี้เหิงก็ทำท่าจะประกาศรับเสด็จแต่กลับถูกห้ามเอาไว้เสียก่อนอย่ารบกวนดวงวิญญาณจะดีกว่าดังนั้นเมื่อจี้เหิงเดินเข้าไปในห้องโถงตั้งโลงศพ เขาก็ได้เห็นแผ่นหลังของขันทีผู้หนึ่งได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงพูดดังเข้ามาในโสตประสาทน่าเวทนาโศกเศร้าและหนวกหูน่ารำคาญยิ่งตอนกลางวันห้องโถงตั้งโลงศพมีคนจำนวนมากร้องห่มร้องไห้แต่ดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นการร้องไห้อย่างจริงใจหรือเสแสร้งปะปนอยู่กี่ส่วนยามนี้ห้องโถงเงียบสงบไร้ผู้คนแต่บ่าวผู้นี้ยังสามารถร้องไห้ออกมาราวกับใจจะขาดดูท่าคงจะเสียใจจริงๆจี้เหิงถอนหายใจเบาๆไม่คิดว่าหลังจากที่ซ่งเจาอีจากไปแล้วจะมีคนเศร้าโศกเสียใจถึงเพียงนี้นางอยู่บนสวรรค์คงได้รับการปลอบประโลมใจอยู่ไม่น้อยกระมัง บ่าวผู้นี้ถือว่ามีความจงรักภักดีแต่ท่าทางของเขาดูจริงใจยิ่งนักเมื่อหัวหน้าขันทีเซิ่งอันไหวที่เดินตามหลังจี้เหิงเห็นว่ามีคนกำลังคุกเข่าร้องไห้ฟูมฟายอยู่บนพื้นก็คิดจะส่งเสียงเตือนเจ้าขันทีผู้นั้นให้หันกลับมารับเสด็จแต่ไม่คิดว่าขณะที่เขากำลังเอ่ยปากฮองเต้กลับยกมือขึ้นห้ามราวกับมีตาทิพย์อยู่ด้านหลัง จี้เหิงก้าวเท้าไปหยุดยืนอยู่ข้างๆคนผู้นั้นดวงตาเหม่อลอยมองไปยังโลงศพโดยไม่สนใจมองที่ปลายเท้าเลยแม้แต่น้อย เมื่อรองเท้าผ้าแพรทรงสูงปักขอบทองเหยียบลงไปบนพื้นผ้าเช็ดหน้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาเขากลับไม่รู้สึกตัวสักนิด เซิ่งอันหวาเห็นแล้วแสร้งทำเป็นไม่เห็นมีคนโง่เท่านั้นที่กล้าทักท้วงฮ่องเต้ว่ากำลังเหยียบลงบนผ้าเช็ดหน้าของผู้อื่น จี้เหิงยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งเขารู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งมีคำพูดมากมายอัดอั้นอยู่ในใจและไม่สามารถกล่าวออกมาได้ จนสุดท้ายแล้วเขาทำได้เพียงถอนหายใจยาวออกมา ทว่าเสียงถอนหายใจกลับถูกเสียงร้องไห้ดังลั่นของเถียนชีกลบเสียมิด เถียนชียังไม่รู้ตัวยังคงหลับหูหลับตาร้องไห้จนใบหน้าเปรอะเปื้อนเปียกชุ่มดังนั้นจึงยื่นมือออกไปควานหาผ้าเช็ดหน้าที่อยู่ข้างตัว แต่ยังไม่ทันที่มือจะได้สัมผัสพื้นก็จับไปโดนผ้าผืนหนึ่งเถียนชีซึ่งร่ำไห้จนขาดสติไปแล้วเมื่อคว้าผ้าได้ก็หยิบขึ้นมาเช็ดไปทั่วใบหน้าโดยไม่ได้คิดอะไรเซิงอันหวาที่อยู่ด้านหลังเบิกตากว้างอาปากค้างด้วยความตกใจภาพตรงหน้าสร้างความตกตะลึงให้เขาเป็นอย่างมากแม้ตอนนั้นขันทีผู้มีประสบการณ์ในการทำงานมากว่าสามสิบปีผู้นี้กลับลืมส่งเสียงร้องห้ามออกไปได้แต่ยืนตะลึงงันอยู่ที่เดิมลูกตาเบิกโพลงจนแทบถลนออกมา เมื่อเถียนชีเช็ดน้ำตาเสร็จก็ยังรู้สึกไม่เพียงพอจึงได้เลื่อนผ้าลงมาหยุดอยู่ที่ปลายจมูกในขณะที่ยังสะอึกสะอื้นจีเหิงรู้สึกเศร้าใจอยู่ครู่หนึ่งคิดจะเอ่ยปากปลอบขันทีที่โศกเศร้าเสียใจสุดประมาณผู้นี้สักสองสามคำพร้อมกับถือโอกาสตกรางวัลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บ่าวผู้จงรักภักดีสักหน่อยแต่เมื่อเขาก้มหน้าลงไปมองก็เห็นว่าขันทีผู้โศกเศร้าเสียใจกำลังดึงชายผ้าของเขาไปเช็ดน้ำมูก บังอาจเซิงอันหวายตะโกนเสียงดังลั่นอย่างเกรี้ยวกราดทำให้จี้เหิงกับเทียนชีตกใจจนสะดุ้งโหยงจี้เหิงจึงยกมือขึ้นห้ามอีกครั้งเซิงอันหวายจึงเงียบเสียงลง เมื่อเทียนชีลืมตาขึ้นก็เห็นผ้าที่อยู่ในมือเป็นผ้าไหมทอลายเนื้อดีสีขาวเหลือบเขียวถูกถักทออย่างประณีตบนเนื้อผ้าปักลวดลายด้วยด้ายสีฟ้าอ่อนผ้าผืนนี้เป็นผ้าทอจากเมืองซ่งเจียนหนึ่งชื่อราคาตั้งหลายตำลึงนางคงบ้าไปแล้วหากจะเอาผ้าเช่นนี้มาทำผ้าเช็ดหน้านางใจหายวาบสายตามองขึ้นไปตามผืนผ้าอย่างช้าๆบนคลื่นทะเลสีฟ้ามีเมฆขาวก้อนใหญ่และในเมฆสีขาวปรากฏมังกรตัวหนึ่งเมื่อลองนับดูแล้วมีอยู่ห้ากรงเล็บไม่ใช่สี่นางยังไม่ถอดใจยังคงเลื่อนสายตาขึ้นไปด้านบนต่อจนไปสะดุดที่เอวของคนตรงหน้าและหยุดอยู่ที่ผ้าคาดเอวของเขาผ้าคาดเอวสีน้ำเงินปักลายสีเข้มมีอัญมณีถูกนำมาประดับเอาไว้ตรงกลางแต่มองไม่ออกว่าเป็นอัญมณีชนิดใด อาจเป็นเพราะถูกมองอย่างจริงจังเกินไปทำให้จี้เหิงรู้สึกว่าสายตาที่ค่อยๆเลื่อนมองขึ้นมาทำให้เขาแทบจะแหลกสลายกลายเป็นจุน จี้เหิงผู้ที่เป็นฝ่ายหยอกล้อเกี่ยวผ่านผู้คนนับไม่ถ้วนยามนี้กลับรู้สึกว่าตนเป็นฝ่ายถูกกระทำอีกฝ่ายยังเป็นขันทีเสียด้วยเขารู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่ไม่น้อยแต่ยังสามารถรักษาท่าทีให้ดูสงบนิ่งได้ด้วยการยืนเอามือไพล่หลังพร้อมกับก้มลงมองในที่สุดสายตาของเทียนชีก็เลื่อนผ่านอกแกร่งของเขาขึ้นไปหยุดลงที่ใบหน้าชายหนุ่มรูปงามหน้าตาหล่อเหลาหว่างคิ้วมีสง่าราศีทำให้คนยอมศิโรราบแต่ตอนนี้หว่างคิ้วนั้นกลับแฝงด้วยกลิ่นไอชวนอึดอัดบางอย่างออกมาและเขากำลังขมวดคิ้วมองสำรวจนางอยู่ ฮ่า เถียนชีตกใจจนร้องเสียงหลงคลานหลบไปอยู่ด้านข้างอย่างลนลาน จีเหิงยกมือขึ้นลูบหน้าอย่างไม่รู้ตัว นี่เขาน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ เถียนชีรู้ทันทีว่าตนเองก่อเรื่องใหญ่แล้ว นางใช้ฉลองพระองค์ของฮ่องเต้มาเช็ดน้ำมูก มารดาเจ้าเถิด นางรีบหันกลับไปคุกเข่าเบื้องหน้าจี้เหิง อย่างไม่รอช้า จากนั้นก็เริ่มโขกศีรษะกับพื้น อย่างเอาเป็นเอาตาย เสียงศีรษะกระแทกพื้น ดังสะท้อนก้องไปมาอยู่ในโถงตั้งโลงศพ ฟังดูแล้วน่าแปลกประหลาดยิ่งนัก บ่าวเสียมารยาทต่อหน้าพระพักตร์ขอฝ่าบาทได้โปรดไว้ชีวิตด้วย ขอฝ่าบาทได้โปรดไว้ชีวิตด้วยพะยะค่ะ เถียนชีโขกศีรษะไปพลางพูดไปพลาง เนื่องจากตื่นเต้นจนเกินไป เสียงจึงค่อนข้างสั่น สุดท้ายก็พูดซ้ำเพียงว่าฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตด้วย นางคิดว่าครั้งนี้ต้องถูกตัดหัวเป็นแน่ นางไม่ขออะไรมาก ขอเพียงรักษาชีวิตไว้ได้ก็พอ ดังนั้นคำพูดนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เซิงอันไหวยืนฟังอยู่ด้านข้าง ก็ลอบคิดในใจว่าเจ้าเด็กนี่ช่างรู้จักพูดเอาตัวรอดจริงๆ แบบนั้นเรียกว่าเสียมารยาทต่อหน้าพระพักตร์ที่ไหนกันเล่า นั่นเป็นการหมิ่นเกียรติฮ่องเต้เลยต่างหาก เซิงอันไหวจดจำเถียนชีได้เป็นอย่างดี เพราะเขาเป็นหัวหน้าขันทีใหญ่ ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของขันทีผู้ดูแลฝ่ายใน มีหน้าที่ดูแลการโยกย้ายตำแหน่งของขันทีทั้งหมดในวังหลวง ซึ่งเถียนชีต้องการย้ายไปรับใช้ซ่งเจาอี ก็ต้องผ่านการเห็นชอบของเซินอันไหวเสียก่อน การไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยครั้ง เขาจึงคุ้นหน้าเถียนชีไปโดยปริยาย นอกจากนี้เซิงอันไหวกับอาจารย์ของเถียนชีก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เขารู้สึกว่าเถียนชีมีนิสัยและบุคลิกที่ไม่เลว ทั้งยังเฉลียวฉลาดมีไหวพริบ จึงยินดีช่วยเหลือส่งเสริม ตอนนี้เห็นเถียนชีไร้สติจนล่วงเกินฮ่องเต้ เขาก็รู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย แต่เห็นได้ชัดว่าฮ่องเต้ไม่พอพระทัย เขาจึงไม่ได้ออกหน้าช่วยแก้ต่างให้ ได้แต่ยืนนิ่งเงียบราวกับไร้ตัวตนอยู่ด้านข้าง จีเหิงถูกเสียงอ้อนวอนร้องขอชีวิตปนกับเสียงโขกศีรษะของขันทีน้อย สร้างความรำคาญให้จนต้องเอ่ยปาก เจ้าลุกขึ้นมา เมื่อเถียนชีที่กำลังจดจ่อฟังเสียงของฮ่องเต้อยู่ตลอด ได้ยินเขาพูดก็หยุดโขกศีรษะทันที ขอพระทัยฝ่าบาท พูดจบก็ลุกขึ้นยืนก้มหน้า รอฟังคำรับสั่งของฮ่องเต้อย่างนอบน้อม จีเหิงรู้จักขันทีคนนี้ เขาเป็นขันทีใหม่ที่รับใช้อยู่ข้างกายซ่งเชาอี นอกจากปากหวานช่างเจรจาแล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดโดดเด่น อ๋อ ยังมีอีกอย่าง เขาหน้าตาดี ขันทีที่หน้าตาดีก็พอมีอยู่ แต่คนผู้นี้กลับแตกต่าง จากขันทีที่หน้าตาดีเหล่านั้น ดวงตากระจ่างใสเปล่งประกาย ไม่เหมือนขันทีเลยสักนิด ความคิดของจี้เหิงล่องลอยไปไกล เมื่อเห็นว่าเถียนชียืนก้มหน้าอยู่ เขาจึงอดพูดไม่ได้ว่า เจ้าเงยหน้าขึ้นมาหน่อย เถียนชีรีบเงยหน้าขึ้นอย่างว่าง่าย ขาดแค่ขานทับคำว่า พะยะค่ะ แม้เงยหน้าขึ้นมาแล้วนางก็ยังไม่กล้ามองตรงๆเปลือกตายังคงหลุบต่ำเผยเบ้าตาบวมเป่งแดงก่ำที่ผ่านการร้องไห้อย่างหนักให้จีเหิงได้เห็นอย่างชัดเจน น่าเกลียดเสียจริงจีเหิงรู้สึกเบื่อเล็กน้อยจึงเอามือไพล่หลังแล้วถามขึ้น เหตุใดเจ้าจึงได้ร้องไห้เสียใจมากขนาดนี้ มาแล้วเถียนชีรู้ได้ทันทีว่านางจะรักษาชีวิตของตนเองไว้ได้หรือไม่อยู่ที่การตอบคำถามนี้นางสูดลมหายใจลึกก่อนจะผ่อนลมหายใจอย่างช้าๆแววตาของนางเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความเศร้าโศก นายหญิงมีความรู้ความสามารถเป็นหนึ่งไม่มีสองแต่กลับต้องมาจากไปตั้งแต่ยังสาว อย่าว่าแต่บ่าวผู้ซึ่งได้รับความเมตตาจากนายหญิงเลยพะยะค่ะแม้แต่คนทั่วไปได้ยินเรื่องเช่นนี้ก็ยังพลอยเศร้าใจไปด้วยยิ่งไปกว่านั้นยังมีองค์ชายน้อยอีกพระองค์ทั้งวังหลวงต่างก็พากันตั้งตารอคอยการประสูติขององค์ชายน้อยแต่ใครจะคาดคิดว่า พูดไปก็ยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดน้ำตาพลางลอบสังเกตสีหน้าฮ่องเต้จากนั้นก็พูดต่อนายหญิงมีเมตตาทั้งยังปฏิบัติต่อบ่าวราวกับบุพการีแท้ๆเมื่อนางจากไปบ่าวก็รู้สึกเศร้าใจราวกับสูญเสียบิดามารดาพะยะค่ะ เมื่อเซิงอันหวาที่ยืนอยู่ด้านข้างได้ยินคำพูดนี้ก็ชมอยู่ในใจเจ้าเด็กนี่น่าไม่อายจริงๆข้าชอบ จากคำพูดของเทียนชีนางได้ใช้โอกาสนี้พูดเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีที่ตนเองมีต่อซ่งเจ้าอีแต่กลับพูดว่าซ่งเจ้าอีที่ตายไปนั้นน่าสงสารเพียงใดเพื่อให้ชักชวนให้ฮ่องเต้เกิดความสงสารจากนั้นก็พูดว่านายหญิงมีเมตตาต่อนางอย่างไรเช่นนั้นแล้วท่านจะใจร้ายสั่งประหารบ่าวที่ผู้ตายรักที่สุดต่อหน้าโลงศพเช่นนี้หรือ จีเหิงหรี่ตามองขันทีที่ร้องไห้ราวกับคางคกไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจริงใจหรือเฉลียวฉลาดกันแน่ เมื่อเถียนชีพูดจบก็ทรุดตัวลงคุกเข่าเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้ง เมื่อนึกถึงเรื่องที่ขันทีผู้นี้ใช้ชุดของเขาไปเช็ดน้ำมูกอารมณ์ของจี้เหิงที่เย็นลงก็อดที่จะคุกรุ่นขึ้นมาอีกไม่ได้ ช่างเถิดช่างเถิดโทษตายละเว้นได้แต่โทษเป็นยากจะหลีกหนีสุดท้ายเถียนชีก็ถูกลงโทษให้ไปตีกลองบอกเวลาเป็นเวลาหนึ่งเดือนห้องตีกลองบอกเวลาเป็นสถานที่ลงโทษขันทีและนางกำนัลผู้ดูแลฝ่ายในที่กระทำผิดโดยตอนเย็นของทุกวันจะต้องไปตีกลองบอกเวลาที่หอด้านบนของประตูเซียนอูอันที่จริงงานก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสเพียงแต่จะต้องไปในเวลากลางคืนเท่านั้นอีกทั้งยังไม่มีโอกาสหาผลประโยชน์ได้อีกด้วยบทลงโทษนี้ถือว่าเบามากแล้วซึ่งเถียนซีแอบดีใจอยู่ลึกเช่นกันฮ่องเต้มีน้ำพระทัยมากล้นสมเป็นโอรสสวรรค์ที่มีเมตตาธรรมจริงๆสาเหตุที่จี้เหิงตัดสินใจลงโทษเถียนชีเช่นนี้เป็นเพราะเขารู้สึกว่าขันทีผู้นี้มาแอบร้องไห้อยู่หน้าศพคนเดียวกลางดึกถือว่าจริงใจอยู่ไม่น้อยดูท่าจะมีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อซ่งเจ้าอีอย่างแท้จริง ต่างฝ่ายต่างเกิดความทรงจำที่ไม่ค่อยดีต่อกันขึ้นเล็กน้อย จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ